เกษตรกรบ้านโชกสามสายตำบลตระแสงจังหวัดสุรินทร์นะครับก็ได้ไปแสดงสิทธิ์ในที่ดินทำกินเดิมของตนเองครับโดยร่วมใจกันทำนาชุมชนในพื้นที่ที่ถูกประกาศเป็นที่ดินสาธารณประโยชน์เป็นครั้งแรกเมื่อฤดูทำนาที่ผ่านมานะครับซึ่งก็ได้ร่วมกันเก็บเกี่ยวผลผลิตและจัดพิธีสู่ขวัญข้าวขึ้นหลังจากที่ไม่ได้ทำกินในที่แห่งนี้มานานกว่าสามสิบปีเนื่องจากเกิดข้อพิพาทในสิทธิบนที่ดินผืนนี้ติดตามได้จากนักข่าวพลเมืองกลุ่มสื่อเสียงอีสานจังหวัดสุรินทร์ครับ
กองข้าวเปลือกส่วนหนึ่งของชาวบ้านโชกสามสาย ตำบลตระแสง อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ ถูกนำมาร่วมประกอบพิธีสู่ขวัญข้าว เพื่อบูชาแม่โพสพ ตามวิถีวัฒนธรรมการบูชาข้าวที่สืบทอดมาแต่บรรพบุรุษ งานวันนี้จัดอย่างเรียบง่าย แต่ทุกคนก็มีความภูมิใจและตื่นเต้น เพราะเป็นผลผลิตจากน้ำพักน้ำแรงของคนในชุมชนร่วมกันครั้งแรกในรอบ สามสิบ ปี
แม่รู้สึกตื่นเต้นนะดีใจนะคะที่เห็นกองข้าวกองโต วันแรกที่เราลงเกี่ยวข้าวพูดเลยขนลุกนะ ดีใจมากเลยเอ๊ะนี่ผิด ผิดตผลนะ ของคนคนทั้งหมดนะห้าสิบหกครัวเรือนที่ทำกันตรงนี้นะตอนแรกคิดว่า คือเราจะได้เกี่ยวไหมเราจะอยู่ได้ไหมกับที่ตรงนี้เพราะว่าจริงๆแล้วถึงเราจะมีเอกสารสิทธิ์อย่างเช่นสคหนึ่งก็จริงแต่ที่ตรงนี้เนี่ย เราเขาเขาเอาของเราไปนานแล้วนะคะเราก็เลยว่าอืม มาขอแค่ไอ้ที่ทำกินนะคะ
ฤดูทำนาที่ผ่านมาชาวบ้านหลายสิบครอบครัวในตำบลตระแสง ตัดสินใจเข้าไปทำนาในพื้นที่กว่า สามร้อย ไร่ บริเวณทุ่งอมัล ซึ่งเป็นนาตกทอดมาจากบรรพบุรุษ แต่ถูกประกาศขึ้นทะเบียนเป็นที่สาธารณประโยชน์ไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า การปักหลักตั้งชุมชนและลงนานับเป็นครั้งแรกในรอบ สามสิบ ปีของการเกิดกรณีพิพาทสิทธิบนที่ดินกับหน่วยงานรัฐ แม้จะทำนาด้วยความหวาดระแวง ไม่รู้ว่าจะได้เก็บเกี่ยวหรือเปล่า แต่ด้วยความมุ่งมั่นทำให้ได้ผลผลิตข้าวทั้งสิ้นกว่า สิบห้า ตัน ซึ่งก็จะจัดสรรปันส่วนทั้งแบ่งกันกิน ทำบุญและกันไว้เป็นกองทุนรวมในการต่อสู้เรื่องที่ดิน ซึ่งผลผลิตข้าวปีนี้บ่งบอกได้ถึงความอุดมสมบูรณ์ของทุ่งอามัน ที่มีชุมชนช่วยกันดูแล
ปลื้มและน้ำตาไหลที่ตัวเองไม่เคยได้รู้เลยว่าอันไหนคือต้นกล้า ที่จะเอามา ปักดำ อันไหนคือการไถหว่านไม่เคยรู้เลยสามสิบเอ็ดปีเต็มต้องไปรับจ้างต้องไปขายแรงงานกับต่างถิ่น
สำหรับชาวบ้านโชกสามสายไม่ได้ต้องการที่ดินมากมาย พวกเขาต้องการเพียงแค่ที่ดินทำกินที่อยู่อาศัยตามสิทธิของการเป็นผู้บุกเบิกด้วยสองมือของปู่ย่าตายายในอดีต หลังทิ้งร้างและพิพาทมานาน สามสิบ ปี อุบลบุญมาก นักข่าวพลเมืองกลุ่มสื่อเสียงคนอีสานรายงาน